โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำสูตร FC นะครับก่อนหาผลปีศาจนะครับผมก็สูตรนี้นะครับน้องเขาบอกว่าแรมากเลยนะครับผมทำสูตรนี้เราได้ผลแร 100% นะครับผมก็1นะครับผมตีบอสแชงคูด2ตีบอสเยตินะครับแล้วก็3นะครับผมรอผลเกิดแล้วค่อยไปหานะโอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับขอขอบคุณร้าน DNA Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์มแบบ Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO และ MAD City rate การให้บริการสามารถดูที่ลิงก์เพจใต้คลิปเลยนะครับ LAWABUX ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มสุดคูลมีบริการรับฟาร์มหลายแบบไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Jailbreak MAD City Dungeon Quake BOKU NO RO GHOUL และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop สนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDZ Shop ร้านเติม Robux rate 6 ระบบ ID Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม ROV และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux rate 6 และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการรับกด game pass และผลปีศาจในแบบ Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate 7-9 เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ID Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มทำสูตรกันเลยดีกว่านะครับ ก็สูตรแรกนะครับผมก็ให้เราไปตีบอสแชงคูดนะครับชวบถึงแล้วนะครับ ก็บอสแชงคูดเดี๋ยวเอา อะไรตบดี เอาหมัดซุปเปอร์ตบแล้วกันเนาะชุบ ตุ้ม ตุ้ม สองทีฮะสองทีชุบ ชุบโอ้ยโดน นี่แน่ เรียบร้อย แตกหนึ่งสวยพี่สวย โอเคก็ต่อไปนะครับผมบอสเยตินะฮะ ช่วงแอปก็เดี๋ยวบอสเยติเอาผลแสงตบแล้วกันเนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับผมก็ตบบอสไป2ตัวแล้วก็เดี๋ยวเราไปรอผลเกิดกันบนเกาะสกายเปียแล้วกันเนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะรอผลเกิดกันตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเจอผลสุดแรหรือเปล่านะครับ
Later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผลปีศาจเกิดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมรอบนี้นะครับจะได้ผลปีศาจสุดแรอย่างที่น้องเขาว่าหรือเปล่านะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็จุดแรกนะครับตรงนี้นะไม่มีนะครับ ก็ไปดูจุดต่อไปนะครับ จุดที่2ไม่มีนะครับ ชูเว็บ จุดที่3ก็ไม่มีนะครับ จุดที่4ไม่มีจุดที่5ไม่มี จุดที่6ไม่มี ก็เดี๋ยวผมจะไปเกาะลิงก่อนแล้วกันเนาะ เกาะลิงจุดที่1นะครับ ตรงนี้ ไม่มีนะครับ เกาะลิงจุดที่2นะครับ ไม่มีครับผม แล้วก็เราจะไปที่เกาะเกิดของเรานะครับ เกาะโจรสลัดนะครับ อ้าวเกาะโจรสลัดอยู่ตรงนู้น ก็เกาะโจรสลัดนะครับผมมี1จุดนะครับตรงนี้นะครับไม่มี ก็เกาะกลางนะครับ เกาะกลาง1จุด ตรงนี้ ไม่มีนะครับ เกาะ ทหารเรือ ชวบ เกาะทหารเรือไม่มีนะครับ เกาะทหารเรือใหญ่ เกาะทหารเรือใหญ่ ไม่มีนะครับ ชวบชวบ โอเค เกาะแมกมาล่ะ เกาะแมกมาก็ไม่มีนะครับ ชวบ เกาะบากี้ เกาะบากี้มี2จุดนะครับ จุดแรกก็ ตรงนี้นะครับไม่มี จุดที่2ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับผมเกาะต่อไปเกาะทะเลทรายนะครับ เฮ้ยเจอแล้วท่านผู้ชม เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับ มองไกลๆเมื่อกี้เห็นแบบสีเข้มๆนะครับเหมือนจะสีน้ำเงินนะฮะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นโอเปะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน3 2 1 <laughs> เจอแล้วท่านผู้ชมผลสุดแลนะครับผม แลจริงๆนะครับผม นี่นะครับผลหนามนะครับโอ้ ผลหนามฮะผลหนาม เอ้ย เกลือเกินท่านผู้ชมเอาสูตรอะไรมาให้พี่หาเนี่ย โอ้โห ก็กลับมารันวงการทำสูตร FC เนี่ยครับผมผลแรกที่เจอก็ผลหนามเลยนะฮะ โอ้โหไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยโอเคเอาไปให้เจ้าทะเลกินนะครับ ชุบ เอ้า ชุบเอ้าโอเคไปแล้วนะครับผมโอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ คลิปการทำสูตร FC ก่อนหาผลปีศาจนะครับก็เกลือเกินคาดนะครับผมแล 100% นี้แบบโดน FC ต้มนะฮะโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย ขอขอบคุณร้าน DNA Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์ม map Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO และ MAD City rate การให้บริการสามารถดูที่ลิงก์เพจใต้คลิปเลยนะครับ ลาวาบัคร้านเติม Robux ระบบ ID Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มสุดคูล มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Jailbreak MAD City Dungeon Quake BOKU NO RO GHOUL และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop สนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDz Shop ร้านเติม Robux rate 6 ระบบ ID Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม ROV และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux rate 6 และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการรับกด gamepass และผลปีศาจในแบบ Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate 7-9 เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ID Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ